อืม กรอบนอกนุ่มในมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พัดก็จะมาชวนเพื่อนๆนะคะทำเฟรนช์ฟรายทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
วัตถุดิบสำคัญเลยนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ มันฝรั่งเส้นนะคะ อันนี้เป็นมันฝรั่งเส้นนะคะ เอ่อเขาเขียนว่ามันฝรั่งเส้นเจ็ดมิลนะคะ อันนี้เขาซื้อมาจากแมคโครนะ หนึ่งกิโล ราคา เจ็ดสิบเก้าบาทนะคะ วิธีการเดี๋ยวเราก็เทใส่หม้อทอดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เทลงใส่หม้อทอดเลยค่ะ ไฟที่เราใช้นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ เป็นเวลา สิบห้า นาทีนะคะ ตอนนี้นะคะก็ผ่านไปแล้ว สิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะตั้งกันต่อนะคะ โดยที่เราจะปรับไฟให้อยู่ที่ สองร้อย องศานะคะ อีก ห้า นาทีค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ มันฝรั่งทอดนะคะ ในหม้อทอดไร้น้ำมัน
เดี๋ยวเรามาชิมกันดูค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อืม กรอบนอกนุ่มในมากๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบรสชาติแบบเค็มๆนิดนึงก็โรยเกลือได้เลยนะคะ ส่วนตัวพัดชอบกินแบบนี้เลยค่ะ หยุดไม่อยู่เลยค่ะ พัดหวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้พัดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ